Hola, buenos días, bienvenidos a เรียนสเปนง่ายๆใช้ได้จริง capítulo cinco วันนี้เราเสนอตอนที่เรียกว่า บทสรุปรวบรัดคำนามเพศชายและคำนามเพศหญิงที่ใช้กับบุคคล En español, los nombres de personas son masculinos o femeninos. ตัวอย่างคำนามเพศชายที่ใช้กับบุคคลเช่น el marido, el profesor, el estudiante. ตัวอย่างคำนามเพศหญิงที่ใช้กับบุคคลเช่น la mujer, la profesora, la estudiante. การแบ่งคำนามเพศชายและคำนามเพศหญิง ส่วนใหญ่จะดูได้จากคำลงท้าย การเปลี่ยนรูปคำนามเพศชายและเพศหญิง สามารถสรุปได้ ห้า ข้อดังนี้คือ ข้อที่ หนึ่ง คำนามเพศชายที่ลงท้ายด้วย o หรือ a เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิง จะเปลี่ยนเป็น r ตัวอย่างเช่น el chico เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la chica el abogado เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la abogada el presidente เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la presidenta สอง คำนามเพศชายที่ลงท้ายด้วยสระ ตัวอย่างเช่น el director เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la directora สาม คำนามเพศชายที่ลงท้ายด้วย ante o ista โดยส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยน ตัวอย่างเช่น el tenista เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la tenista el cantante เมื่อเปลี่ยนเป็นคำนามเพศหญิงจะเปลี่ยนเป็น la cantante สี่ เปลี่ยนคำลงท้ายคำนามเพศชายให้เป็นเพศหญิง ตัวอย่างเช่น el actor เปลี่ยนเป็น la actriz ห้า เปลี่ยนรูปคำนามเพศชายให้เป็นเพศหญิง ตัวอย่างเช่น el yerno เปลี่ยนเป็น la nuera คำยกเว้นที่ไม่มีการเปลี่ยนรูปตัวอย่างเช่น คำนามเพศชาย el modelo คำนามเพศหญิง la modelo คำนามเพศชาย el joven คำนามเพศหญิง la joven บทสรุปตอนท้ายคลิปวิดีโอ เรามีการบ้านมาให้ทำกันค่ะ Tenemos deberes และเราก็จะมาเฉลยในคลิปวิดีโอถัดไป โปรดฟังคำถามดีๆนะคะ จงเปลี่ยนคำนามเพศชายต่อไปนี้ให้เป็นคำนามเพศหญิง คำนามเพศชายข้อที่หนึ่ง el estudiante ข้อสอง el contable ข้อสาม el suegro ข้อสี่ el joven ข้อห้า el abogado Deberes จงเปลี่ยนคำนามเพศชายต่อไปนี้ให้เป็นคำนามเพศหญิง หนึ่ง el estudiante นักเรียนชาย สอง el contable พนักงานบัญชีชาย สาม el suegro คุณพ่อสามี คุณพ่อภรรยา สี่ el joven วัยรุ่นชาย ห้า el abogado ทนายความชาย ค่ะ วันนี้เราก็จบคลิปวิดีโอเรียนสเปนง่ายๆใช้ได้จริง Capítulo cinco แล้วนะคะ พบกับคลิปวิดีโอถัดไปพร้อมเฉลยการบ้าน Hasta luego บ๊ายบาย.